สวยแล้ว สวยแล้ว ทางนี้ใส่ รุ่นนี้ใส่เลย นี่ เอา พวกรถ 3 โมงบ่ จักโมงบ่ ตั้งไฟผิงก่อน หนาวก็มื้อนี้ก็ได้ หนาวคือกันเด้ ทุกมื้อเลย บ่มีมื้อใดว่าสิบ่หนาว หนาว หนาวทุกวันเลย หนาว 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 นี่ เอาไป ปึ๊บ เห็นบ่ รุ่นบักใหญ่เลย รุ่นนี้รุ่นบักใหญ่เลย นี่ ได้บาด หนาวแฮงแท้ นี่ หนาวเหรอ ต้องเอารุ่นนี้ เฮ้ย เดี๋ยว อากาศมันเย็น แดดกำลังออกแล้ววะ ใส่เสื้อได้ไหม มีการใส่เสื้อ เอาแบบมันติดลบเลย ติดลบอยู่อัน 5 องศาเลย ติดลบ 5 องศา แต่จักองศาข้อยก็บ่รู้กัน ประมาณ 10 นี่แหละ บ่ได้เบิ่งองศา เฮ้ย งาอิหยังบักใหญ่ด้วย งาไม้ หนาวเว้ย มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ 14 มื้ออื่นมื้อฮื้อก็เลขออก เลขออกมื้ออื่นมื้อฮื้อ อุ้ย ตัวซื้อดอก คันเซาซื้อแล้ว เจ๊งแล้ว ตัวซื้อบ่มีแล้ว ตัวนี้ไหม แกะเปลือกมันออกเลย ไว้ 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 นั่นก็ไปหาหมอวัน เป็นอันนั้น รักษาอันขี้กาก รักษาขี้กากอยู่หัววัน ฮ้อนบ่ รักษาขี้กาก ไม่เอาให้ยามาบ่ เอายาให้ แต่ข้อยก็ไปอันนั้นตัว <laughs> ขึ้นชั้นสองตัวนี่ล่ะ ไปรักษาปากเหม็น มีแต่อันนั้นซื่อ ขูดอันหินปูนออกซื่อ คราบเหลืองๆ บ่ได้ออกเลยว่ะ เดี๋ยวมื้อใหม่ไว้ไป 6 เดือนมันจั่งไป ปีหนึ่งไปสองเทื่อ ยังบ่ได้จุดหยังอยู่ บึ้มๆ อยู่บัด ใส่นี่เลยบ่วะ ยังตั้งสูง เที่ยงวันมา เมื่อวานเที่ยงเลย ไฟมันแฮงหลาย มันไหม้ กินก๋วยเตี๋ยวบ่ ซื้อก๋วยเตี๋ยวมา ข้าวเที่ยง กินแล้วพอดีบ่ายเลย ข้อยก็นอนเบิดคืนเลยมื้อวาน นอนเบิดมื้อเด้วัน นอนเบิดวันเลย ทั้งวันเลย ขี้กากกินหัวเบิดมื้อ <laughs> คนหลายอยู่วัน เต็มโคอยู่ <laughs> ได้คิวที่ 11 สิ ไปคิวที่ 11 เลย หนาว